สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูงานแห่เทียนนะคะ ทุกคนมาวันแรกเลย ไปดูบรรยากาศนะคะ ก็คือคนเยอะมากของกินก็เยอะนะคะ ทุกคนวันนี้เรามากับคุณแม่สองคนนะคะ อันดับแรกเราก็จะเดินไปโซนที่เทียนพรรษานะคะ
ที่
ทุกคนที่เขามาประกวดเทียนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ และจะบอกว่าคุณแม่คือมาครั้งแรกนะคะแต่หนูก็ได้มาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ปีนี้นะคะ
ค่ะ
คือแม่ก็อยู่อุบลนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมางานเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของแม่นะคะ นี่เลยค่ะเดินวนไป ใกล้จะถึงเทียนพรรษาแล้วค่ะทุกคนเราจะได้ดูแล้วการแกะสลักนะคะ คือแบบเป็นงานละเอียดมาก เราต้องไปดูและ เดินไกลหน่อยนะคะ <laughs> เดินวนไปจ้า นี่นะคะทุกคนใกล้จะถึงงานแกะสลักแห่เทียนแล้วค่ะ แต่ว่ามีรถแห่ด้วยนะคะมันคือแบบม่วนจอยเวอร์ คนคือเยอะมากขนาดงานยังไม่เริ่มนะคะ ทุกคนงานคือแบบเริ่มพรุ่งนี้นะคะ อันนี้คือมางานวันพุธนะคะ ทุกคนตอนเย็น เลยค่ะทุกคนคือสวยมาก ยิ่งใส่ไฟคือแบบทองเหลืองอลามเวอร์ แบบ จะมีหลายวัดนะคะ ทุกคนเขาก็จะแบบเอาเข้ามาประกวดนะคะ แต่ละวัดของจังหวัดอุบลก็จะมีเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ คือต้องใช้เวลาแกะสลักคือเวลานานมากนะคะทุกคน ก็จะมีการประกวดนางเทียนด้วยนะคะทุกคน
เรียนท่านผู้จัดงาน ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและกล่าวสวัสดีพ่อเมืองแม่เมือง พ่อค้าแม่ขาย และสวัสดีพ่อ
บรรยากาศในงานก็คือดีนะคะ แล้วก็ของกินเยอะ ที่นั่งเยอะแล้วก็คนก็จะเยอะหน่อยนะคะทุกคน เราก็มานั่งพักเบรกสักครู่นะ คุณแม่ก็บ่นว่าปวดขานะคะ ก็เลยได้มานั่งพักนิดนึงนะคะ เรายังไม่ทันได้ซื้ออะไรนะคะ แต่ก็ตอนจะกลับนี่แหละ แต่ก็จะไปซื้อแหละ นี่เลยอย่างแรกเราก็ได้สายไหมหนูชอบกินมาก แนะนำให้ทุกคนมากับแม่นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียตังค์เนาะเรื่องกินคือเรื่องใหญ่นะคะทุกคน ได้มาแล้วอีกหนึ่งอย่าง เดินหาของกินไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราเจอน้องแพะนะคะทุกคนแพะหรือแกะ แพะแหละ เออเออ <laughs> น้องน่ารักมากดูสิน้องกินนม น่ารักมาก แพะอะไรที่มันเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะคะทุกคน นี่มีน้องกระต่ายด้วยน่ารัก ดูตาน้องแบบตีตีอ่ะวิน้องน่ารักมากเลย มีน้องให้แครอทด้วย แล้วก็เดินวนไปหาของกินกันต่อเลยค่ะ เราเจอเจ๊แขกค่ะขายขนมครกนะคะ ที่ดังใน TikTok นะคะทุกคน ถ้าใครอยากมาเจอก็มาเจอได้นะคะ นางมาขายทุกปีเนาะ อ่า เราได้ปลาหมึกมาแล้วจ้า ของโปรดเหมือนกันนะคะ คือไม้ละห้าบาท นี่ ได้เยอะเลย เราได้ลูกชิ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมจะกลับบ้านจ้า
และตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็คืองานแห่เทียนแบบ คนเยอะมากแล้วก็ใหญ่มากทุกคนแบบ แบบ <laughs> จะพูดยังไงดีอะคนเยอะจนแบบแออัดจะไม่มีที่จะเดินแล้วนะคะ ทุกคนขนาดเป็นวันหยุด เออ ก็ใช่แหละ ถ้าเป็นวันหยุดก็คนก็จะเยอะ เยอะกว่าปกตินะคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่แบบวันงานจริงๆ วันงานจริงๆก็คือพรุ่งนี้นะคะ คือวันพฤหัสวันอันคลิปนี้หนูถ่ายวันพุธนะคะ ทุกคนวันพุธตอนเย็น ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะได้ไปอีกไหมวันพฤหัส ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่อง NONG BEER ด้วยนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย